สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องแฟนคลับสุขุมคนครับ พบกับผมผู้ใหญ่ทวีคนเดิม นะครับมื้อนี้ก็ ให้รถ น้องอาม กับหมู่น้องอามเอาออกซิเจนไปเปลี่ยนให้ ที่ตลาดหนองแกพี่น้อง ออกซิเจนเบิดเมื่อคืนนี่ ทางนี้ใส่ได้คืนเดียว ใส่ได้คืนเดียว ใส่เมื่อคืนนี่ช่วงเวลาทุ่ม หนึ่งฮอดตี 5เบิดพอดีพี่น้อง ฮอดตี 5เบิดพอดี ทั้งนี้ เอาไปเติม170บาท165 170บาทนี่ละพี่น้อง ในค่ารถค่าลาก็เติมน้ำมันให้หลานน้ำให้ ค่า เสียเวลาพร้อม100น้ำมันก็200เนี่ย เติม มัดไว้พร้อมเด้ออามเอ้ย มัดไว้น้ำอย่าให้มันแล่นมันจะล่ม ฮะ บ่มีแล้วหาเบิ่งดวงเลย หาเบิ่งเสียกเลย เนี่ยมันแก้วเสียกอูเนี่ย แก้วเสียกอูได้บ่ มีเสียกมัดบ่อาม หาเบิ่งดูเบิ่งเลย แก้วเสียกอูไปมัดก่อน นะ นี่บรรยากาศช่วงเวลา15 นาฬิกาพี่น้อง ให้ลูกให้หลาน ไปเติมออกซิเจนให้ พอก็นั่งอยู่รถเข็นคือเก่า โอ้ยฝากไปถึงพี่น้อง FC ที่โทรมาถาม นั่นนะว่า ลูกเมียไปใส่ อยู่กับผู้ใด ลูกไปใส่เมียไปใส่ น้องไปใส่อย่าถามหลายพี่น้อง ลงในคลิปเสมอเสมอ เบิ่งในคลิปให้มันจบเนี่ย มันเมื่อยตอบพี่น้องของครั้ง โทรมาอยู่ในห้องน้ำก็ เอาว่าบ่ฮับก็ฮับอยู่เด้ขี้แตกก็ได้ ขี้แตกก็อยู่ก็ฮับให้อยู่ แต่ว่าก็ <coughs> หลานชายผู้นี้ก็ สิยากแน่ ใครแน่ได้ กินข้าวกินน้ำก็ได้อาศัยได้ไปซื้อให้ อันใส่ผู้เฒ่าก็สิ ซื้อที่น้ำบานไปใส่บ่ได้ ก็สิซ้ำเก่า บรรยากาศพี่น้อง ทางบ้านแอด อ่ะ พี่น้องก็จะว่า แอดจะลงเลขตัวใดงวดนี้ก็บ่เว้าว่าอยู่ละ นะครับเลยลงเลขแอดนี่ละ พอดีครับ มันหลักออกซิเจนไปก็ อยากถ่ายให้พี่น้องเห็น เดี๋ยวจะว่าตัวอีก คืนละถังพี่น้องถังละ100คืนละ160เติมน้ำมันอีก200เฮาจำเป็นก็ต้องใส่พี่น้อง เพราะว่าเฮาหันใจไปยิ้ม ใจจะขาด กันใส่แล้วก็ทรงดี ยามคืน ทรงดีพี่น้องเพราะว่าใส่หายใจ เรื่องประตูปิดให้เอาน้ำเนี่ย ปิดประตูให้เอาน้ำเนี่ย หมามันเข้า โอ้ยรถประตูก็ได้ ประตูก็ห้างห่างพี่น้องเลย ล้มทับคนสองเที่ยแล้ว ค่อยไปค่อยมาเด้อ พี่น้อง นะครับสำหรับเลขงวดนี้ก็ เป็นเลขของ วีคนเดิม เรื่องของตาวีพี่น้อง นะครับลงมาถ่ายคลิปเราได้หานาทีแล้ว มาโซกันเรียงเลขวันนี้ โซกันเรียงเลข ไอ้โซเรียงเลขก็จะมาเบิ่งหน้ากันตัวบัดนี้ มันบ่มาเบิ่งหน้ากันก็จะบ่ได้ เห็นหน้ากันเอา มาบัดนี้พี่น้อง ครับ โซกันเรียงเลขก่อนนะ อ่านมาตัวเลขกัน สำหรับตัวเลข งวดนี้ของ พ่อใหญ่ทวี คนเดิมหรือว่าของตาพี่น้อง ฟันตั้งแต่ คลิปแรกไปแล้วฟัน0กับ1นะครับ คลิปนี้เป็นตัวเลข ฟัน2ชุด2หางพอ นะส่วนแอดจะฟัน4ตัวกะฟันได้อยู่แต่ว่า ก็ อยากให้มันน้อยลงพี่น้อง อยากให้มันน้อยลง บ่ให้ตัวเลขหลาย เลย จะฟันให้แค่2ตัวพ่อพี่น้อง ระวัง0กับ1อย่างละเม็ด คือร่างสุบุญกลับไปนำ คิดว่างวดนี้มีเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์งวดนี้ พี่น้องมากก็ค่อยไปจับจองซื้อ สลากกินแบ่งกันเอา สำหรับเลขตัวฟันก็คือ0กับ1 0กับ1สำหรับตัววิ่ง นะครับสำหรับจับคู่0จับคู่ให้เม็ดเดียว จับคู่ให้07ได้พี่น้องเด้อ07นะครับ07ถ้าผมจะจับเบิดตัว เลขมันมีเบิด4ตัวมันมี0มี1 มี0มี1มี2มี3ถ้าผมจับเบิดตัวพี่น้องฟังเด้อ เบิดตัว เลข4ตัวนี่0ก็คือ จับ07 2ก็คือจับ26 3ก็คือจับ38นะครับ1ก็คือจับ17พี่น้อง นั่นแหละที่จับ4ตัว4ตัว4เม็ดอย่างละเม็ด ที่เอาเน้นๆที่สุดก็คือ07และ17พี่น้อง นะครับเอาเท่านั้น นะเป็นยังไงก็ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา นะครับ ทวีก็ให้สำนักละงวดนี่ ท่านแน่ๆก็คือ ให้เบิดตัวก็คือ07 17 26 38มีสำนี ก็จะเอาแก่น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 สองตัวห่างๆแก่นแก่นคือ07กับ17เน้น17เม็ดเดียว เรียกตาวีด้วยพี่น้องเด้อ บอกกันสู้กันฟัง พี่น้องมักสะดอกว่า บ่มักเฮาก็ เรียนผ่าน ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับนำเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ช่วยกัน ฟันธง1กับ0มาล้านเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนพี่น้องว่าตัวใด นะครับ หรือว่าจะเอาชุดเต็มชุดใหญ่ นะครับ เลขวิ่งเลขเด่น มี0มี1มี2มี3จับคู่ให้ อย่างละชุดอย่างละตัว เม็ดละตัว0จับคู่ให้07 1จับคู่ให้17 2จับคู่ให้26 3จับคู่ให้38มีเท่านี้ตัวเน้นตัววงกลมก็คือ17เน้นมากที่สุดและก็07นะครับมีสำนี แอดมักโปรโมก็คือ17พี่น้อง นะครับเอาฝากไฟ ตอนพี่ตอนน้องตอนป่าตอนลุงนำกัน พิจารณาเบิง ทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทาง นะครับสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันเพียงเท่านั้น นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณพี่น้องสู่ขู่ทุกคน ขอบคุณทุกคนแรงเชียร์แรงใจ นะครับขอบคุณตายายลุงป้า ลูกหลานเอาอาเซียงกระเดาสู้ขู่สู่บงสู่บอล นะครับที่คอยเข้ามาติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับตาวีคนเดิม ที่บ่ทิมบ่ปากัน ช่องทางเราอยู่ได้ก็อยู่กับพี่น้อง FC นะครับช่องทาง YouTube ตาวีคนเดิมก็คือ ช่องทางของพี่ของน้อง YouTube ทวีคนเดิมก็เป็นช่อง YouTube ทวีของพี่น้องYouTube ทวีคนเดิมเป็นช่องของพี่น้อง FC ปัดสู่คน 156,000 ชีวิต ที่เขามาติดตาม นั้นคือช่องทางของพี่น้องหมด หากพี่น้องบอกเขามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ แอดทวีคนเดิมคงจะบ่ได้มานั่งเว้าจนเฒ่าซุมื้อนี้ แม้กระทั่งการเจ็บการป่วย แรงเชียร์แรงใจอยู่ได้ อยู่ได้ย้อนพี่น้องเอฟซีทั้งนั้น น้องเอฟซีโทรมาหลายนะครับ เมื่อกี้นี่ขี้แตกอยู่ ใส่แพมเพิร์สอยู่ เหมือนฉี่อยู่ในห้องน้ำอยู่ ก็ยังรับสายเพิ่น ใจก็เมื่อยอยู่ดอก ก็ว่าก็ฮับสุคน แต่เว้านำโดนบ่ได้ ขอโทษขออภัย บางคนก็จะว่าแอดบ่อยากเว้านำ คือมันเมื่อยพี่น้องนะครับ ที่ท่านโทรมาแล้วก็ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับค่ายกค่ายา รวมถึงพี่น้องเอฟซีทางเมืองไทยสู่ผู้ทุกคน รวมถึงทั้งพี่น้องเอฟซีอยู่ทางบ้านหนองสะเลาบ้านแอดนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พิจารณาเบิ่งตัวเลขแอดก็นำมาฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สู่คน คิดว่ามันจะออก ค่อยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ 07 กับ 17 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักก็ค่อยไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน แอดจัดไว้เรียบร้อยแล้วเด้นะครับ จัดแล้วนะครับ เอาให้เบิ่งก่อนพี่น้อง อยู่ไสน้อ แล้วจะว่าแอดตั๋วอีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง แอดจัดไว้แล้วพี่น้อง 7117 นะครับ ซื้อไว้มื้อนี้เพิ่นมาขายงานศพ เผาศพพี่น้อง เผาศพ ศพหนึ่งมื้อนี้ มื้ออื่นก็มีอีก ในบ้านแอดคนตายหลายพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคือแอดมักนะ มักตัวนี้ละ เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ไปละ เว้าหลายก็สิเมื่อย พี่น้องก็สิเบื่อ แอดเว้าหลายนะครับ เอา โชคหมานเฮงปัง ร่ำรวยร่ำรวย ประสบแต่ความสุขความเจริญ ไอ้ยาจนนะครับ คือแอดทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ